สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำเนื้อส่วนหนึ่งที่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเคยทานแล้วก็หลาย ๆ ท่านไม่รู้จักนะครับ Outside Skirt นะครับ มันมี 2 อย่างนะครับ Outside Skirt กับ Inside Skirt นะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกไว้ในวัววากิว Harami เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจของร้านเรานะ มาดูใกล้ ๆ เลยครับ ขั้นตอนแกะก็ไม่ยากครับ แกะจากด้านไหนก็ได้นะครับ เราจะได้เนื้อออกมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยที่เราจะแพ็คมา แล้วก็ที่ร้านเราก็ยังมีแพ็กเกจที่มันเล็กกว่านี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองหั่นแบบสเต็กให้ดูก่อน ชิ้นพอดีที่เราจะทำสเต็กนะครับ เห็นลายไขมันแทรกไหม เกณฑ์เนื้อเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ครับ มันจะเป็นเส้นเส้นเส้นอย่างนี้ วันนี้เราจะมาทานกันแบบยากินิคุเอียงมีดนิดนึง จากเนื้อที่บางมันก็จะดูหนาขึ้นมาทันที ถ้าเป็นวัวทั่วไปเนาะ skirt มันจะไม่ได้มีไขมันแทรกอย่างนี้ มันก็จะเป็นเนื้อที่เข้มข้น แต่ว่าถ้าเป็นวัวไทยวากิวโคไทยสูงเนิน signature ของเราเนี่ยครับดูครับ ไขมันแทรกแบบสุดๆฮะ แล้วเราก็จะได้นี่ครับ skirt ของเรา